ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาทำคลิป วี เอส อีกแล้วนะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับพี่จะมาทำคลิป วี เอส นะครับเนาะก็คือ เก้า บาท วี เอส เก้าสิบเก้า บาทนะครับเนาะแล้วเป็น วี เอส ปืนอัพเลเวลได้ด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามาดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเราสุ่ม เก้า บาทนะครับเนาะเราจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะครับสำหรับปืนอัพเลเวลที่ทุกคนอยากได้นะครับแต่ถ้าเราสุ่ม เก้าสิบเก้า บาทนะครับเนาะมีโอกาสได้แน่นอนนะครับแต่เราจะได้สิ่งของที่เราอยากได้หรือเปล่านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเว็บจะโกงเราหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแบบเรียวเลยละกันนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากให้กำลังใจพี่นะครับก็กดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นการให้กำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมีการแจกรหัสด้วยนะครับเนาะก็คือรหัสนะครับพี่ก็จะมาแจกด้วยนะครับถ้าคนไหนอยากได้รหัสนะครับก็ดูคลิปนี้ละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้จะมีการแจกรหัสนะครับเนาะก็คือเว็บที่พี่จะเลือกสุ่มนะครับก็เป็นทางด้านของเว็บนุกเกอร์โซนนะครับที่แบบว่าพี่จะเลือกสุ่มนะครับเพราะว่าเว็บนุกเกอร์โซนนะครับเนาะแจกไปแล้วกว่าห้าร้อย ไอ ดี นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีบริการนะครับที่แบบว่าเปิดให้เช่าท่าทางปักธงด้วยนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือแบบว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือมีบริการเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เว็บนุกเกอร์โซนนะครับเนาะก็คือจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าน่าเชื่อถือได้ที่สุดเลยนะครับเนาะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยครับว่าถ้าจะสุ่มเว็บที่น่าเชื่อถือได้นะครับก็เป็นทางด้านของเว็บนุกเกอร์โซนนะครับเนาะก็ลิงก์เว็บนะครับจะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็อยู่ใต้คลิปพี่นะครับก็จิ้มเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเนาะมาเราจะมาเริ่มแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะก็คือพี่จะมาเริ่มจาก เก้า บาทก่อนละกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าปืนอัพเก้าบาทนะครับเนาะเขาบอกว่าการันตีปืนอัพด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าปืนอัพราคาเก้าบาทนะครับเนาะจะได้จริงหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าราคาถูกขนาดนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะมาลุ้นแล้วกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเริ่มสุ่มเลยแล้วกันนะครับเนาะหนึ่งครั้งก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับแค่เก้า point เท่านั้นนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับทุกคนโอ้โหเกลือมาเลยนะครับเนาะครั้งแรกก็เกลือแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าครั้งแรกก็ได้เกลือมาหนึ่งถุงแล้วนะครับเนาะแล้วก็มาดูครั้งที่สองกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าจะได้เกลือถุงที่สองอีกหรือเปล่านะครับเนาะก็จัดอีกแล้วกันนะครับเนาะอีกเก้า point แล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยครับเนาะครั้งนี้พี่ขอสองเลยแล้วกันนะครับเนาะก็มาดูแล้วกันนะครับว่าจะได้เกลือหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับเนาะก็ได้เกลือมาอีกนะครับเนาะแต่พี่เชื่อว่านะครับก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็บอกอยู่นะครับเนาะว่ามีทั้งเกลือแล้วก็มีออกด้วยนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะครั้งนี้พี่ขออีกสามแล้วกันนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนได้หรือเปล่านะครับยี่สิบเจ็ด point นะครับเรียบร้อยนะครับเนาะก็ได้เกลือมาอีกแล้วนะครับเนาะพี่ไม่สุ่มดีกว่านะครับเนาะรู้สึกว่าไม่คุ้มเลยนะครับก็เราจะไม่สุ่มแล้วกันนะครับสำหรับเก้าบาทนะครับเนาะเราจะไปสุ่มเก้าสิบเก้าบาทดีกว่านะครับเนาะเพราะว่า เก้าสิบเก้า บาทนี้นะครับเนาะก็คือเปิดให้สุ่มวันละสิบ ไอ ดี เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าได้แน่นอนวงล้อไม่มีเกลือนะครับเนาะสำหรับ เก้าสิบเก้า บาทนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากสุ่มอยากได้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะเป็นทางด้านของวงล้อนะครับเนาะที่แบบว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสุ่มนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีปืนทุกช่องนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟาร์มาร์ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดากอนหรือว่า เอ เค ดากอนนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามีทั้งหมดนะครับเนาะแล้วก็มีกันแปดนะครับเนาะแค่ เก้าสิบเก้า point เท่านั้นนะครับเนาะก็มาดูแล้วกันนะครับว่าพี่จะได้อะไรนะครับเนาะเพราะว่าได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะเรียบร้อยนะครับเนาะก็ได้ในส่วนของฟาร์มาร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยครับเนาะแล้วก็รหัสจะขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับรหัสตัวนี้นะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับเนาะก็เป็นรหัสปืนฟาร์มาร์นะครับที่อัพเลเวลเจ็ดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะมาเราไปเชื่อมเฟซแล้วเข้าไปรีวิวกันดีกว่านะครับเนาะว่าให้จริงหรือเปล่านะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าพี่เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือได้จริง ๆ ด้วยนะครับทุกคนก็คือแบบว่าได้ปืนฟาร์มาร์อัพเลเวลเจ็ดมาจริง ๆ ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ครับเนาะก็ถือว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนอยากเล่นอยากได้เหมือนพี่นะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจิ้มเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็สมัครง่ายๆนะครับเนาะแค่เชื่อมเฟซก็สมัครได้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับถ้าอยากให้พี่แจกรหัสนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดให้ฟรีแล้วก็แจกรหัสให้ฟรีแล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอคลิปนี้แล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับว่าผมไปเล่นมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับอย่าลืมเข้าไปเล่นละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย